วันนี้นะครับเราจะพามาดู บรรยากาศสวน คุณโอของเรานะครับเนี่ยกำลังจะเริ่มทำใหม่ฝนตกใหม่ ฝนตกใหม่เดี๋ยวไปหาเห็ดกันหาเห็ดปวกกันเขาเก็บได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ อ่ะ เดินเข้าไปหาในกอไผ่ เนี่ยเขา เขามาเก็บได้เป็นบางส่วนแล้วนะ หน่อมงหน่อไม้ นี่เห็ดปวกครับเห็ดปวก ไปหาเห็ดกัน นี่เก็บได้เป็นบางส่วนแล้วนะเนี่ย มันขึ้นอยู่ตาม โอ้นี่ก็มี เห็ดปวกเลยนะครับ โอ้เอาไปแกง เห็ดเพียบ
หน่อไม้ด้วย
เดี๋ยวจะพามาดูหาเห็ดปวกกันโอ้นู่นครับ มหาศาล
เจอแล้วใช่ไหม
อยู่ตรงเนี่ยอยู่ตรงโพนปวกเลยเนี่ย
เจอแล้วใช่ไหม
เห็นไหมครับ มหาศาลเลย นี่ เห็นเปล่าครับเห็นเห็ดเปล่าเนี่ย เอาโอ้โอ้ไปเก็บไปเก็บโอ้โหเต็มเลยเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหเพียบครับ สวนแบบพอเพียงนะครับเนี่ย
โอ้โห วันนี้จะต้องแกงแล้ว
เออต้องแกงแล้ว
เอ้ยหน่อไม้เรามี
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
เออแกงใส่หน่อไม้หมูสามชั้น
แซ่บๆอืม โอ
หมูสามชั้นเรามีหน่อไม้เรามีหน่อไม้เดี๋ยวเราไปถ่ายหน่อไม้
้ นะฮะเออ เออ
โอ้โห
โอ้โหขึ้นเต็มเลยครับเห็ดปวก
โอ้โห
เออเห็ดปวกขึ้นเพียบ ไม่ใช่น้อยๆเลยครับเนี่ย
โอ้โหโลหลายตังเลยเนี่ย
เออ
แต่วันนี้ต้องกินวันนี้ต้องกิน โอ้โห
เป็นไงครับเห็ดปวก
โอ้โห
แกงเนาะ
แกงวันนี้ต้องแกง
แกงใส่หน่อไม้ด้วยนะโอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยู่ข้างโพนปวกเลย
ชะอม เดี๋ยวไปดูชะอม
ถึงว่าถึงชื่อเห็ดปวกอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่ฤดูของเขาครับ ฤดูของเขา
โอ้มันชื้นแล้วเห็ดมันออกครับ
มีความชื้น
ฝนมันตกใหม่
อากาศมันร้อน
เออลองดูครับมีไหมครับ ยาดุงยานางมีโอ้นี่กำลังจะขึ้นอีกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูลูกลูกมันลูก
เพียบเลย โอ้นู่นอีกครับเนี่ย เออเออโอ้โอ้
โอ้โอ้ ดอกแตกแล้ว
<laughs> เออ
โอ้
โอ้ไม่ใช่ได้น้อยเลยครับ เห็ดปวก เพียบ
เพียบเลย
เออ เยอะสุดว่ะโอ้หนักแล้วผม ถือไม่ไหวเนี่ยต้องแกงเนี่ย
โอ้โหสวยสวย ไปเดี๋ยวไปดูหน่อไม้หน่อย
นี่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 อีกเนี่ย
โอ้โห โอ้ยแซ่บหลายเว้ย
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย
โอ้ย วันนี้ต้องแกงวันนี้ต้องแกง
เออ เอออย่างนี้ต้องแกง
วันนี้ต้องแกง ใส่หมูสามชั้น
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยครับเนี่ย ไปไปดูหน่อไม้กัน
ไปดูหน่อไม้
ฝนตกใหม่เห็ดขึ้น
หน่อไม้นี่
โอ้
ไปดูไปดูหน่อนี้ ดูหน่อ
เออกำลังอ่อนๆเลยเนี่ยโอ้เก็บแป๊บเดียวได้เต็มเลย มันชื้นนะเนอะ อยู่ใต้นี้ก็มี โอ้ นี่ฮะ สับหน่อไม้หน่อไม้ โอ้เป็นไง นี่ของจริงของจริง
ออมเห็ด
อืม แกงเห็ดใส่หน่อไม้
เดี๋ยวมีชายชะอมเดี๋ยวไปดูชะอม
อืมไปถือไปก่อน เดี๋ยวเห็ดแตก
ดูก่อน
โอ้
หม้อเบลเริ่มวันนี้
อืม เพียบเลยนะ นี่ก็มีอีกอ่ะ โอ้โห หักกันแบบสุดสด สุดสุดสดสด นี่ครับ แป๊บเดียวนะ ได้เต็มแล้ว สุดยอดครับ พาไปดู
มาดูชม
บรรยากาศสวน ชะอุ้งชะอมเพียบ
นี่กำลังคิด
โอ้ยหนัก
อันนู้นกำลังกำลังมาดูอันนี้ อันนี้กำลังจะเกิดใหม่
เออ
ปลาครับปลาปลาปลา มากมายมหาศาล
ไปไปดูกัน
จะกินปลาก็บอก
อืม นี่กำลังจะปลูก นี่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ
อันนี้แฟง
ปลูกอะไรเนี่ยถั่ว
ถั่วฝักยาว พันใหม่เห่าดำเห่าดำ
โอ้
สองร่องนี้ผักบุ้งแก้ว ไว้ให้ปลาตะเพียน
เออ
แล้วก็คนกิน
ดี ปลาเลี้ยงไอ้พืชไอ้เขาเรียกอะไรนะ
อ่า
พืช
อ่ามาดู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 กำลังจะขึ้นตะข่าย
ถั่ว ธรรมชาติจริงครับงานเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงตะข่ายให้ดู
เห็นไหมครับ กำลังขึงกำลังกลาง สุดยอดครับโอเคครับ
ตัดเดี๋ยวตัดตัดตัด
อย่าลืมเข้ามาชมนะครับ ช่วยติดตามจะได้หาคลิปดีๆมาถ่ายให้ท่านชมอีกครับ